แนะนำ สิบห้า อนิเมะแนวต่างโลก part ที่ สอง หนึ่ง ราชันชาติอสูร สอง Ishura สาม สูญสิ้นที่ต่างโลก สี่ ห้าก้าวผ่าน หนึ่ง ล้านชีวิตเพื่อพิชิตเกมมรณะ ห้า อาจเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล หก เมื่อตะลุงเกิดใหม่เป็นนางร้ายที่ต่างโลก เจ็ด เรดเรนเจอร์ผจญภัยในต่างโลก แปด ถูกเกณฑ์ไปต่างโลกจากพนักงานเงินเดือนสู่หนึ่งในสี่จตุรเทพ เก้า จอมเวทมนุษย์ในกองทัพจอมมาร สิบ ทะลุมิติไปเป็นยอดนักขายออนไลน์ในต่างโลกของชายวัย สี่สิบ สิบเอ็ด ขอต้อนรับสู่ญี่ปุ่นนะคุณเอลฟ์ สิบสอง เวทรักษาที่ไหนเขาใช้กันแบบนี้ สิบสาม โศกนาฏกรรมต่างโลกเริ่มต้นจาก Death March สิบสี่ ตำนานวิญญาณแฟนซี สิบห้า จันทรานำพาสู่ต่างโลก หากมีอนิเมะนอกเหนือจากนี้ที่อยากจะแนะนำ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ